เอาละครับ เรามาดู Objective กันดีกว่าอ่าเรามีถ่ายรูปผี แล้วก็ใช้เทอร์โมมิเตอร์นะครับ แล้วก็เอ่อเจอผีกันเป็นตี้กันอีกแล้ว ผีชื่อ
จดชื่อผีแป๊บ
คอคารอ
คา Carol
แครอล
คา คา Carol
คารอลไทเลอร์นะครับผม ผีนะครับ
ทำไมชื่อผู้ชายกับผู้หญิงมันปนกันเปล่าเนี่ย
ผีชอบคนที่อยู่คนเดียว
อ๋อต้องอยู่กันเป็นกลุ่ม
ถ้าทถ้าเราตะโกนด่ามันยังไงก็มาอยู่ดี
อ๋อ
ไป let's go
ไป
อะ
ลุยห้านาทีเหลือเฟือ ใครดับไฟกูวะ
นะ
มันเหมือนคล้าย
แยก
ๆ
เดี๋ยว
ย้าย
ห้องเลย
ผมวิ่งหาชั้นบนนะ
อุ้ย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 เขาปิดประตูเขาปิดประตู
ไม่ ๆ ผมเปิดผมเปิด
เริ่ม
ผมปิดอ๋อ
อ้าว
เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ้าว ผมว่าน่าจะ ผีเล่นผมแล้ว มันขยับ อ่า ประตูที่ซ่อน ซ่อนตัวอะ
ดูที่ซ่อนตัว
ตัวซ่อนตัว เอ่อ ตอนนี้ทั้งสองคนอยู่ชั้นบนใช่ไหมฮะ
ไม่ผมอยู่โรงรถ
ผมอยู่ชั้นบน
อ๋ออ๋ออ๋อโรงรถมีคัทเอาท์เปล่า
เงาเหรอ ไม่รู้เห็นอะไรเขียว
มีมีมีโอเค คัทเอาท์อยู่ในโรงรถ
ๆ อ๋อ
เราเปิด เปิดไฟโรงรถไว้
ไปรถไป
โอเคเฮ้ย
เฮ้ย
EMF ดัง ห้องโรงรถของตกด้วย
โอเคๆ
อ๋อ อุ๊ยมันไหล
เดี๋ยวลงไปจ้ะ
สามขีดสามขีด
เลยอะ
ออกมาออกมาออกมา
โอเคๆ
เอ่อ
เดี๋ยวผมเช็กกระดูกก่อนแล้วกัน
โอเค ทุกคนไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเรา รออยู่ รออยู่หน้าบ้าน
ไม่มี freezing นะ ไม่มี freezing อุณหภูมิตกไม่ถึง 15 องศาด้วยซ้ำ อะไรวะ
อยู่ใกล้ ๆ ห้องนั้นเปล่า?
คุณครูคุณครูมากับผมหน่อยไม่ต้องเช็คห้องอื่นแล้วนะ มันอยู่แถวนี้แหละ ของตกด้วยเมื่อกี้แบบอยู่ดีหล่นต่อหน้าเลย
อาจจะเป็น Poltergeist ก็ได้
เอ่อเขาชื่ออะไรนะ
เอ่อ Carol ไท Carol Tyler
แคโรลไทเลอร์
อย่าเพิ่งเรียกนะ ยังไม่ถึง 5 นาทีเลย
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่เออ ผมจะบอกเฮ้ย
อุ๊ยอะไรอะ
ผีเปิดน้ำ ผีเปิดน้ำ
ผมเปิด ผมเปิด
ผีเปิดน้ำเอาเหรอเหรอ
อ๋อ
ใจเย็น
คุณไม่ต้องเปิด
ก็อยากเปิดไง
ถ้า ถ้ามันมีเดี๋ยวมันเปิดให้เองเนาะ ถามคุณครูดู
ใช่ เหมือนตาเมื่อกี้มันเปิดได้เองเลยนะ
ผมว่าไม่ใช่โรงรถว่ะ
แต่เนี่ยของมันตกเห็นไหม นี่นี่นี่อะงั้นเดี๋ยวผมถือ
ไหน
EMF EMF
ของตกเหรอ?
นี่นี่เนี่ยเสียงเท้าเอาละเอาละเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยอะเสียงแม่ง
อืม
ไม่งั้นก็บริเวณเนี้ยอะ
เปียโน ผมว่าเหมือนตานั้นแน่เลย
เล่นเปียโนเหรอ ผีนักศิลปิน ผีนักร้อง
อาจจะเป็นทางเปียโนกับตรงทางลงรถ งั้นผมวางเทอร์โมมิเตอร์ไว้ก่อน เอากล้อง
เทอร์มิเตอร์
ไว้หยิบกล้องนะ
ผมจะเล่าประสบการณ์คนหัวลุกให้ฟัง ตอนนั้นอะผมเล่นโซโล่ใช่ไหม แล้ว
ฮะ
คือก้าวแรกที่ผมเข้าบ้านมา แล้วผมกำลังจะหัน คือบ้านหลังนี้เลย ผมกำลังจะหันมาเปิดไฟดวงเนี้ย ดวงเนี้ย มันคือไฟหน้าบ้านเว้ย
อะฮะ
ผมกำลังจะหันมาเปิดไฟปุ๊บ ผีแม่งโผล่มาเป็นเงาให้ผมเห็นตัวจะๆเลย ซึ่งผมเข้ามายังไม่ถึงห้าวิอะ
เฮ้ย โดนเลยเหรอ?
ใช่แม่งคือมีภารกิจถ่ายผีแต่ผมไม่ได้เอากล้องถ่ายรูปมา แต่มันไม่ไล่นะ
อ้อ
มันแค่โผล่มาเป็นเงา แล้วก็ยืนทำเสียงเอ่อเงี้ยเอ่อเงี้ยเอ่อเงี้ยเฮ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 ้ยเอาแล้ว กูพูดไม่ทันขาดคำกล้องถ่ายรูปอยู่ใส
โอ้ยไปแล้ว
เหรอ อือ ถ่ายแล้ว ๆ ๆ
โอเคโอเค โอเค โอเค ชัดเจน ชัดเจน ป้า ป้าไปก่อน โอเค ผมจะออก
อุ๊ย
โอ้ยเหี้ยแม่งดักทางออกกู ผมบอกแล้วอยู่ห้องนี้
ตั้งกล้องไว้แล้ว ตั้งกล้องไว้แล้ว
โอเค โอเคโอเค
ทำไมเขาเห็นกันหมดวะ
เดี๋ยว ๆ ไป ไปกับผมก่อน ไปกับผมก่อน เอาอีกกล้องหนึ่ง
ใจหายหมด อ่าเทอร์โมมิเตอร์มันวัดได้ไม่ถึงสิบห้าเลยอะ
โอ้เมื่อกี้ มันต้องต่ำกว่า 10 สิ
เดี๋ยวผมเอา
ไปกับผมหน่อย
motion sensor ไปติด มามามา
จะเอากล้องไปวางด้านในดูว่ามีหรือเปล่า มันมีแหละแต่ไม่รู้ว่าอยู่ห้องไหน
ดีนะเขาไม่ไล่ เขาแค่ออกมาให้เห็น โอเค
อา
ลงรถชัวร์ลงรถชัวร์ตรงหน้าประตูตรงนี้เลยแหละ
ใครเอาเทอร์โมมิเตอร์วางไว้อย่างงี้เนี่ย
ไหน
วางไว้ตรงขอบประตูสิ
หนังสือวางไหนดีวะ ตรงนี้แล้วกันนะป้า เรียกเขาป้าเขาจะโกรธกูปะวะ
วาง
น่าจะไม่โกรธแหละเขาป้าจริง
อุณหภูมิไม่ลดเลยเหรอคุณ?
ใช่ผมบอกแล้ว ตอนนี้น่าจะครบห้านาทีแล้วเนาะ
มันน่าจะกลัวเราแล้วมั้ง
อะ ครบแล้วล่ะ กลัว กลัวอะไรจัง ๆ แน่ อ้าว ใครหายไปคนหนึ่ง คุณครูหายไปไหนอะ?
อ่า เดี๋ยวเราไป
ตำรวจไล่
ตรวจ fingerprint กันก่อน
ตำรวจหาทางหนีทีไล่อยู่
อ้อ
เผื่อมาปั๊บเข้าเลยเข้า safe เข้าตู้
มี fingerprint นะครับ ถ่ายไหมถ่ายไหม
อันไหน ๆ ๆ
ตรงประตู
ถ่ายเลย เดี๋ยวผมถ่ายเอง โอเค ได้แล้ว
ไปไป
ไปดู Ghost Orb ดีกว่า
Sanity เหลือเท่าไหร่
โอ้แต่มันเหลือแค่เจ็ดสิบเองเนี่ย
75
อืม ตอนที่มันโผล่ตัวออกมาแล้วมั้ง
โอ้
ตอนนี้เราเสร็จไปสอง quest
อ้าวไม่ได้ปิดไฟโรงรถอะ เฮ้ยนี่ไง
ไม่ได้ปิด
ๆเจอแล้ว
ว่าแล้ว
ๆ Ghost Orb Ghost Orb
โอเค
เห็น เห็นแวบหนึ่ง พอดีเลย
มี Fingerprint Ghost Orb
Fingerprint Ghost Orb
เหลือตัวอะไรบ้าง อ้าว เหลือแต่ Poltergeist
อ้าวเหลือตัวเดียว Poltergeist อ้าว ก็จบแล้ว
ชัดเจน
ชัดเจน
เพราะว่าตั้งแต่เริ่มต้นคือเขาปัดของตกใส่หน้าผมเลย เราเปิด เปิดไฟลงรถไว้ โอเคเฮ้ย
เฮ้ย
EMF ดัง ห้องลงรถของตกด้วย
ใช่ แต่เหลือ Thermometer อะ ไปวัดไหม?
อืม บางทีมันอาจจะไม่ ไม่ ไม่ต่ำ ไม่สิ อืม จะพูดยังไงดีวะ มันอาจจะไม่ลงนะ บาง objective เราก็ทำ ทำไม่ได้จริงๆอะ อย่างเช่น บางทีเราพยายามหา dirty water ใช่ไหม แต่มันไม่มีอะ
อะฮะ
รอบนี้เราก็วัดอุณหภูมิได้ไม่ต่ำกว่า 10 ก็อาจจะทำไม่ได้เหมือนกัน
งั้นกลับ
มันสุ่มอะ อืม ผมว่ากลับเพราะว่าเพราะล่าอะไรวะ เพราะว่าเราไม่มีอะไรให้ทำแล้วแหละ
ใช่ กลับ เฮ้ยติ๊กกันแล้วใช่เปล่า?
Easy ว่ะ Poltergeist ด้วย
ติ๊กกันแล้วเนาะ
คุณครูเลือกยัง
เมื่อกี้ผีเล่นไฟในห้องด้วยแหละ
โอ้โห โอ้โหผีบอกโอ้โหรีบไปจังเลย
เออ ไอ้นั่นไงเหยียบเกลือด้วย
ผีคุณยายไม่ดุนะ คุณยายแบบโผล่มาให้เราถ่ายด้วย นานมาก
เออ นานมากนะ
เออกินแบบสองชั่วโมงอะ
โอ้โฮ เกิน นานเกิน
โอ้แต่เราเล่นน้อยในตานี้ได้ห้าสิบบาทเอง
ห้าสิบถือว่าเยอะนะ เยอะมาก
50 เยอะนะ เยอะนะ
มันดูหน่อยๆไม่รู้เลยห้าสิบเองเนี่ย
โอ้
โอ้โฮ ตา ตาอื่นน่ะ 30-40 เอง
โอ้
ใช่